สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 พี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับพ่อแต้มได้แวะเวียนมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ มากับพ่อเซียนนาดีนะครับ ดอลลาร์ก็เลยจะถือโอกาสเอาตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มมาฝาก FC แฟนคลับแฟนช่องนะครับผม เดี๋ยวเราไปทักทายพ่อแต้มนำกันพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวกลับกล้องก่อน พ่อแต้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พ่อเซียนนาดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ถือโอกาสเลยพี่น้องนะครับ เอาตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มมาฝาก FC แฟนคลับแฟนช่องกันแล้วกันนะครับผม ผู้ใดที่สนใจแนวทางลาวพัฒนาฮานอยนะครับ สแกน QR code เข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จะมีแนวทางลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ พ่อแต้ม <laughs> กระดาษครับผม ให้พ่อแต้มเขียนให้เบิ่งได้พี่น้องนะครับ บ่ต้องเสียเวลากันโดนนะครับ ให้พ่อแต้มสิปล่อยชุดใดครับผม
ชุดล่าง ล่าง เลขล่าง
ชุดล่างอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
ล่างอย่างเดียว
นะครับผม ปกติของพ่อแต้มนี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ แต่ตอนนี้ปล่อยชุดล่าง ได้ปล่อยไปทั้งช่องแล้วไปครับพ่อ
ปล่อยแล้ว
ปล่อยไปแล้วนะครับ ท่านผู้ใดสนใจลาวพัฒนานะครับ รัฐบาลไทยฮานอยนะครับ ผมก็เข้าไปในช่องของพ่อแต้มก็ไปเบิ่งได้นะครับ มีฮานอยนำบ่พ่อ
บ่ ฮานอย
อ๋อ บ่มีฮานอยนะครับ ผมมีแต่ลาวเนาะพ่อเนาะ ครับผม ลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์นะครับ พ่อแต้มปล่อยให้นะครับ มีหลายสำนัก เดินดีคือกันพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้เลยนะครับ เพื่ออยากเอาไปพิจารณา
กุมภาพันธ์เนาะ ล่างอย่างเดียว
ครับผม ล่างอย่างเดียว พ่อแต้มมาหาถึงบ้านเลยนะครับ มาทำธุระผ่านมานะครับ เลยแวะพี่น้องครับ เสียงให้ได้กลับมาอยู่นะครับ อากาศเปลี่ยนช่วงนี้ 5 กับ 4 บ่ครับ
แม่น
ครับผม เด่นที่ 5 นะครับผม
มี 4 เนาะ
ครับ
มาใส่แล้วเนาะ
ครับผม 9 กับ 0 นี่เป็นตัวจับใส่บ่ครับ
แม่น
ครับผม ครับ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะครับผม สำหรับลาวพัฒนานะครับ ของพ่อเซียนนาดี พ่อแต้มนะครับผม เข้าไปติดตามได้เลยพี่น้องนะครับ มีหลายสำนักที่เดินดีนะครับผม ของพ่อเซียนนาดีก็มีหลายสำนักคือกัน แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ กะลงของเซียนนาดีกับของไอ้อาจารย์เวียงจันทน์ สองไอ้อาจารย์เท่านั้นครับ
หลักๆ นี่บ่ครับผม
ครับผม
อ๋อ ลาวนี่บ่ได้ลงหลายสำนักบ่ครับ
บ่ครับ มีแค่สองสำนักครับ
ครับผม
ระหว่างสองสำนักนี่สลับกันเข้ากันหลุดอยู่นี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าของอาจารย์เวียงจันทน์นี่รู้สึกว่าจะมาแรง
ครับผม
ครับ
โอ้ น่าจับตามองนะครับพี่น้อง คันผู้ใดสนใจลาวพัฒนานะครับ เข้าไปในช่องพ่อเซียนนาดีเนาะนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ เข้าไปติดตามเราได้อพี่น้องที่ผู้เดียวกันล่ะ
ครับผม ครับผม
ครับ แนวทางลาวพัฒนา
ครับผมอ๋อ
ครับ
มีทั้งรัฐบาลไทยพร้อมแม่นบ่ครับ
มีครับ
รัฐบาลไทยนี่อาจจะมีแน่
ประมาณมื้อนี้ก็ 13
ครับ
ประมาณ 10 15 ครับ ยังว่าอยู่ปล่อยแนวทาง
15 นี่ปล่อยโค้งสุดท้ายบ่ครับ
ครับ โค้งสุดท้ายรอบเดียวจบเลยครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ ก็บ่เกินสามคู่สามหาง
ครับผม
อย่างหน่อยก็สองหางครับ
ครับผม เว้าให้ FC ฟังจักหน่อยนะครับ มีตัวใดแน่ครับ สามหางนี่ เกินๆ
รัฐบาลไทย
ครับผม
ของเซียนนาดีเนาะครับ
ครับ
มา 4 กับ 1
4 กับ 1 นะครับผม
ครับ จับคู่ก็มี <coughs> 41 51
ครับผม
40 50 มีแค่นี้ครับ
ครับผม 41 51 40 50 นะครับ
ครับ
ดอลลาร์อาจจะบ่ได้เขียนให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อนะครับผม มาตามของพ่อแต้มนะครับ ตอนนี้พ่อแต้มเขียนเสร็จแล้ว
เอ้า มาส้นกันกับพ่อแต้มเนาะบ่ทันจบ
ครับผม เอา ส้นกันตอนนี้ <laughs> นะครับผม
ปานนัดกันมา
ครับ อ๋อ นะครับ เดี๋ยวให้พ่อแต้มอธิบายให้ฟังจักหน่อยนะครับผม
ล่างอย่างเดียว
ครับ
กลับตัวนำจักหน่อย
กลับตัวนำบ่ครับ
แม่นครับ
ปกตินี่ตรงๆ ไม่ต้องกลับแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ ปกติ
ครับผม
ตรงๆ นั่นแหละ
แต่นี่มันก็หน่อยคู่หน่อยชุดพี่น้อง
เลขบ่หลายหางเนาะ
ครับผม
แต่ว่าส่วนตัวคือมัก 5
ครับ มัก 5 เด่นที่ 5 คันผู้ใดอยากวิ่งนี่วิ่ง 5 ได้เลยบ่พ่อ
แม่นครับ
ครับผม อ๋อ นะครับ ตัวเดียวถ้าอยากได้ก็คือวิ่ง 5 นะครับพี่น้อง
วิ่งเลย
นะครับ ตามนี้เลยนะครับ มีโอกาสมานำกันบ่ครับ 9 กับ 0 นี่
มายาก
มายากบ่แต่ว่าตอนนี้ได้ยินว่า
แม่น
9 กับ 0 มาแฮงเด้พ่อ
ก็บ่รู้ว่า แต่ว่าในสถิติมันก็มายากอยู่
อ๋อ มายาก
แต่ถามว่ามานำกันได้บ่ มาได้
ครับผม
เออ
มันเคยมานำกันเนาะ
เออ
ก็คือจัง 2 กับ 3 จังซี้
เออ
2 กับ 1 จังซี้เนาะ
แม่น
ครับผม ที่มันมานำกันตอนนั้น ครับผม เอา พี่น้อง พิจารณาเบิ่งก็แล้วกันนะครับ มื้อนี้พ่อแต้มได้แวะเวียนมาหากันเลย เอาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC แฟนคลับแฟนช่องกันเลยนะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ.
68 พี่น้องนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับผม 5 กับ 4 เป็นหลัก 10 9 กับ 0 เป็นหลักหน่วยพี่น้องนะครับ คันผู้ใดอยากวิ่งนะครับ วิ่งที่ 5 ตัวเดียวเลยนะครับผม แล้วก็จับคู่ให้ 49 40 59 50 นะครับผม แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะนะครับ มักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ต้องขอบพระคุณพ่อแต้มนะครับผม ขอบพระคุณครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณพ่อเซียนนาดีนำนะครับผม นะครับผม
สุขให้มัน
ตัวเลขแนวทางที่ให้มาเมื่อกี้นี้นะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนนะครับ แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ